กองทุนบัตรทองลดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้ช่วยคัดกรอง สี่แสน ราย รักษา สองหมื่นหกพัน รายครับ รวมยอดเบิกจ่ายกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับ ในการประชุมบอร์ด สปสช.ที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นประธาน วันนี้ได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานกรณีโควิด สิบเก้า ที่สปสช.ได้ดูแลประชาชนให้เข้าถึงบริการสุขภาพลดความแออัดในโรงพยาบาลลดความเสี่ยงติดเชื้อลดการแพร่ระบาดครับ โดยในช่วง ห้า เดือนจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถคัดกรองค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่า สี่แสน ราย เป็นเงินกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ค่ารักษาพยาบาลโรคโควิด สิบเก้า ครอบคลุมทุกอย่าง รวมค่าตรวจทางห้องปฏิบัติการ มีผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองเข้ารับการรักษาเกือบ สองหมื่นหกพัน รายด้วยกันนะครับ รวมเป็นเงินกว่า ห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทขณะที่การส่งยาผู้ป่วยทางไปรษณีย์เพื่อลดความเสี่ยงผู้ป่วยเดินทางมาโรงพยาบาลทะลุกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ครั้ง คิดเป็นค่าจัดส่งกว่า หก ล้านบาทครับ โครงการผู้ป่วยรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านเกือบ สองหมื่นหกพันสามร้อย ใบสั่งยา เบิกจ่ายค่าบริหารจัดการให้กับโรงพยาบาลเป็นเงินกว่า สามสิบเก้า ล้านบาท และบริการเจ็บป่วยฉุกเฉินคุณภาพมีผู้ป่วยรับบริการเกือบ หกหมื่นสี่พัน คนครับ เป็นจำนวนเงินจ่ายชดเชย สิบเอ็ด ล้านแปดแสนกว่าบาท รวมยอดเบิกจ่ายทุกรายการกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับ